สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาเหตุที่ยอมให้ใบเตยช็อปปิ้งได้วันละ หนึ่ง ล้าน รวยมาก ย้อนคำพูดดีเจแมนถึงเหตุผลที่ยอมให้ใบเตยช็อปปิ้งวันละ หนึ่ง ล้าน ไม่รวยจริงทำไม่ได้นะ ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ตอนนี้ชื่อของใบเตยกับดีเจแมนเข้ามาเอี่ยวด้วย ชาวเน็ตได้มีการพูดถึงใบเตยที่ช้อปปิ้งของแบรนด์เนมเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้า ล้าน ล่าสุดโลกออนไลน์ขุดคลิปที่ดีเจแมนเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับ นาย เอนเตอร์เทน เมื่อพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด พูดถึงภรรยาช้อปปิ้งของแบรนด์เนมวันละเกือบล้าน การซื้อของแบรนด์เนมของใบเตยแต่ละอย่างขายได้กำไรไม่เคยขาดทุนเลย พร้อมกับชมภรรยาที่มีความขยัน ไม่ว่าจะถ่ายละครดึกแค่ไหนก็กลับมาขายของ โดยดีเจแมนเผยว่าใบเตยไม่ได้ช้อปปิ้งเยอะนะ เอาจริงๆแล้วใบเตยขายนะ เราก็ดูของเก่าและดูสิ่งที่ดี ขายให้กับคนในราคาที่จับต้องได้ ตนเองยังมองเลยว่าใบเตยเก่งมาก เขาถ่ายละครดึกแค่ไหน ก็ต้องไปขายของขยันมากๆ ซึ่งการซื้อของแบรนด์เนมของภรรยาเป็นการลงทุน เคยว่าภรรยามาครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่ว่าแล้ว เพราะมันไม่ขาดทุน ขายพระเครื่องยังขาดทุนมากกว่าอีก ถึงจะช้อปปิ้งเป็นล้าน แต่ขายออกได้ ใบเตยเป็นคนใช้ของ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วขายออกไป เหมือนแค่อยากสัมผัส แล้วก็ขายออกไป ยอมให้แฟนคลับที่เขารักได้สิ่งที่ดีเหมือนกับเขา เป็นเหมือนสมบัติผลัดกันชม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ